แสดงว่ารอบนี้จีนเปิดสงครามก่อนเหรอคะอาจารย์
คำถามคือตอนทรัมป์ขู่ใหม่ทำไมต้องเอาซอฟต์แวร์มาขู่เพิ่ม มันเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์ในจีนยังต้องพึ่งพามากขึ้นใช่ไหม ก็สิ่งที่จีนทำเนี่ย export control ที่ว่าเนี่ยจีนทำทุกอย่างเหมือนกับที่อเมริกาทำเลย
ค่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้
รอบนี้อาจารย์มองว่าใครมีไพ่เหนือกว่าใครคะ
คืออยู่ๆจะให้ทรัมป์ ถอย แล้วจีนไม่ถอย เหรอ ผมสงสัยว่านะครับ จีนเขาคงคิดเขาดีแล้วเพราะว่าไอ้ประกาศเขามันละเอียดมากเลย แต่ว่าสกอตต์เบเซนต์เนี่ยพูดเหมือนกับว่ามาตรการ ควบคุมการส่งออกมาจากเจ้าหน้าที่ระดับล่าง ที่คล้ายๆกับไม่ได้บอกประธานาธิบดีสีจิ้นผิง บริษัทต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ที่ไม่ให้คนอเมริกาทำธุรกิจด้วยนะ entities list เนี่ยนะครับ เขาก็ไปขยาย การตีความ entities list ว่านอกจากจะเป็นบริษัทของจีนที่อยู่ใน entity list แล้ว ถ้าบริษัทพวกนี้เนี่ยไปถือหุ้น ในบริษัทลูก ที่มีนัยสำคัญ บริษัทลูกก็จะโดนไปด้วย ซึ่งจีนเข้าใจว่าไม่พอใจอย่างมากว่า อ้าว อย่างนี้มัน ได้คืบเอาศอกแล้วทำเพิ่มขึ้นนี่นา เพราะเดิมทีทรัมป์เนี่ยต้องการจะดึงให้อินเดียซึ่งเป็นประเทศใหญ่มากอันหนึ่งเนี่ยมาอยู่ข้างอเมริกัน จริงๆนั่นคือ strategy ของอเมริกามาตลอด ใช่ไหมครับ เพราะอเมริกาเขาต้องการจะ isolate จีน แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำกับอินเดียกลายว่าอินเดียต้องไปใกล้ชิดกับจีนใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้นไปอีก กลายว่าอเมริกายิ่งอ่อนแอลงในเชิงของ geopolitics
ค่ะ เขาก็ดู ไม่ค่อยจะเกรงอเมริกาแล้วหรือเปล่าคะรอบนี้
จีนมีอีกไพ่หนึ่งคือสินค้าเกษตร เกษตรกรของอเมริกาตอนนี้ลำบากมาก ย้ำเลยนะครับกำลังจะล้มละลายกันเยอะแยะเลย ต้องบอกว่าไอ้นั่นก็เป็นปัญหาของเขา แต่ปัญหาของเขามันกลายเป็นปัญหาของเราไงครับ มันจะมี implication กับเราอย่างรุนแรงเลย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ